สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการนำเสนอโซลูชันและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ โดยวันนี้มีนจะพาทุกคนไปรับชมผลงานการติดตั้งของบริษัท Win Security Service จำกัด ที่ได้เข้าไปติดตั้งระบบไม้กั้นและระบบ Access Control ให้กับลูกค้า โดยวันนี้เรามีพี่อิน เซลล์ที่ดูแลลูกค้าทางด้านราชการมาเป็นคนให้ความรู้และแนะนำสินค้าให้กับเราในวันนี้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ อินทิราพรพิทักษ์ภักดี วันนี้อินจะมาพูดถึงผลงานที่ทางบริษัท Win Security Service ได้มีโอกาสเข้าไปติดตั้งให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้ง ซี ซี ที วี Access Control หรืองาน เอ็ม เอ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมพร้อมกันนะคะ มาดูกันที่ระบบ ซี ซี ที วี ทางเรามีการติดตั้งกล้องที่มีคุณภาพสูงเหมาะสมกับพื้นที่การใช้งาน พร้อมทั้งช่วยสอดส่องดูแลบริเวณที่มีความเสี่ยงในการก่ออาชญากรรม เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ชีวิตทรัพย์สินของคนในมหาวิทยาลัย ทางเราได้ติดตั้งกล้องไว้หลายจุดภายในมหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างเช่น งานติดตั้งกล้องอาคารหอประชุมสิริวรปัญญา งานติดตั้งกล้องอาคารสัตบงกชและอาคารผลิตน้ำดื่ม งานติดตั้งกล้องบริเวณอาคารลานจอดรถ ภาพและวิดีโอทั้งหมดจะถูกบันทึกและแสดงผลที่ห้องควบคุมของมหาวิทยาลัย เราไม่ได้มีแค่งานติดตั้งใหม่เท่านั้นนะคะ เรายังมีงานบำรุงรักษากล้องเก่า ปรับปรุงระบบ network เพื่อให้การส่งข้อมูลจากกล้องวงจรปิดไปยังระบบควบคุมเกิดความเสถียรมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ระบบ Access Control System หรือระบบควบคุมการเข้าออกโดยจำกัดสิทธิ์ให้แก่บุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ต้องขอพูดถึงเหตุผลและความต้องการของลูกค้าที่เลือกระบบนี้ก่อนนะคะ คือเนื่องจากภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีคนเข้าออกเป็นจำนวนมาก ทางลูกค้าจึงต้องการจำกัดสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น และกันคนที่ไม่มีสิทธิ์ให้ออกจากพื้นที่ค่ะ และที่ทุกคนรับชมอยู่ณขณะนี้นะคะ คืองานติดตั้ง Access Control อาคาร สิบห้า ชั้น ในงานนี้มีการติดตั้งชุดราวประตูอัตโนมัติ พร้อมด้วยเครื่อง Access Control ใช้ในการควบคุมการเข้าออก และมีกล้องวงจรปิดในการบันทึกภาพอีกด้วยค่ะ มาที่ระบบควบคุมการเข้าออกรถยนต์กันบ้างนะคะ ระบบนี้เป็นระบบควบคุมการเข้าออกรถยนต์อัจฉริยะ โดยวิเคราะห์จากป้ายทะเบียนค่ะ ในงานนี้เราได้ติดตั้งกล้อง แอล พี อาร์ ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ป้ายทะเบียน หากป้ายทะเบียนตรงกับข้อมูลที่เก็บไว้ในระบบ โปรแกรมก็จะสั่งให้บอร์ดควบคุมเปิดไม้ขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซลูชันที่เรานำมาเสนอทุกๆท่านในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมที่ได้มอบโอกาสให้ทางบริษัทเราได้เข้าไปดูแลลูกค้านะคะ ฝากทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารของทางบริษัทได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ นึกถึงระบบรักษาความปลอดภัย นึกถึงบริษัท Win Security Service จำกัดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ